อาหารมื้อค่ำนะครับ นี่
Nah,
อาหารมื้อค่ำของพวกเรานะ บนจุดกลางเต็นท์พักแรมที่ อินโดนีเซียนะครับ ที่เราจะเดินเล่นยอด Rinjani นะครับ
Nah, ini tidak resmi.
นี่ พอใช้ได้ นี่อย่างนี้ก็มีอีกนะ เราทำมา เพียงพอกับ ที่เราต้องการนะครับ ผลไม้ก็มีเห็นไหมฮะ กล้วยแอปเปิ้ล แล้วก็อันนี้ แกง ไม่แน่ใจน่าจะเป็นไก่ น่าจะเป็นไก่ ไก่หรือเนื้อก็ไม่รู้
ไก่มีไก่ด้วย
มีไก่มีเนื้อน่าทานฮะ แล้วก็ซอสครบถ้วนเลยฮะ3 อัน มะเขือเทศ ซอสพริกเขาอร่อยมากเลยนะฮะ แล้วก็ซีอิ๊วดำหวานนะครับ รับประทานกันดีกว่าครับผม เดี๋ยวก็จะนอนแล้วนะฮะ เพราะว่า พรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าขึ้นยอดนะครับ อ่ะ บ๊ายบาย